Q Q รวมพลคนน่ารัก Q Q
CUTE CUTE Family Club รวมพลคนน่ารัก
ดิวเบอรี่ fruit pie เคลือบครีมกลิ่นผลไม้ สอดไส้แยม ดิวเบอรี่ fruit pie
Q Q น่ารักที่สุดในโลกนี้ Q Q เรามาเต้นไปด้วยกัน Q Q ขอแค่ยิ้มให้กันทุกวัน Q Q
น้องๆพร้อมจะปาร์ตี้กันหรือยังครับ
พร้อม
ถ้าพร้อมแล้วปาร์ตี้ในวันนี้ก็คือปาร์ตี้สุดแซ่บสำหรับยอดนักเต้นเท้าไฟ ถ้าพร้อมแล้วหยิบช้อนและส้อมขึ้นมาเลยครับ เดี๋ยวพี่คิ้วจะพาน้องๆทานพร้อมกัน ด้านหน้าของน้องๆมีอะไรบ้างครับใครตอบได้บ้าง
ข้าวแล้วก็ผลไม้ไก่คาราเกะ
เอาส้อมจิ้มไก่คาราเกะเลยครับ เอา
Q Q น่ารักที่สุดในโลกนี้
หิวแล้วครับตอนนี้
กัน Q
อันนี้คือสปาเกตตี้คาโบนาร่าไหนใครจะกินสปาเกตตี้
ที่
เอาจิ้มเลยครับ
จะเป็นพื้นที่ของความสดใส
ว้าวยืดด้วย
เมื่อใดที่อยากมองหาความสุขใจ ตรงนี้นี่ไงจะไป Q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  น่ารักที่สุด
น้องไทม์ครับชอบทานอะไรที่สุดครับ
ไก่ค่ะ
Q Q ขอแค่ยิ้มให้กันทุกวัน Q Q รวมพลคนน่ารักที่แห่งนี้
แล้วน้องเฟย์ล่ะครับชอบทานอะไรมากที่สุดครับ
สปาเกตตี้
เมื่อใดที่อยากมองหาความสุขใจ ตรงนี้นี่ไงจะไป Q
น้องพึกกินผลไม้เลยเย้
Q น่ารักที่สุดในโลกนี้ Q Q เรามาเต้นไปด้วยกัน Q Q ขอแค่ยิ้มให้กันทุกวัน
นี่ไอติมเอาไอติมเลย
น่ารัก C U T C U T E Q Q Q C U T C U T E Q Q น่ารักที่สุดในโลกนี้
น้องๆครับตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะมาดื่มนมพร้อมกันแล้วครับน้องๆทางบ้านพร้อมหรือยังครับ
พร้อม
ถ้าพร้อมแล้ว
แล้ ว พร้อม
นับ 1 2 3 ดื่มนมกันเลย
พื้นที่ของความสดใส เมื่อใดที่อยากมองหาความสุขใจ ตรงนี้นี่ไงจะไป Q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  น่ารักที่สุดในโลกนี้
เอาลงอีก
ฮะเอานมอีกเหรอโอ้โห มีนมอีกไหมครับ
หมดแล้ว
หมดแล
ยัง้ไงหมดเลย
ว เก่งมาก
ที่ทำงานใหญ่ขนาดนี้
<laughs> น้องๆทุกคนดื่มนมกันเก่งมากๆเลยล่ะครับ แล้วก็ทานอาหารกันเก่งด้วย วันนี้พี่คิ้วเห็นน้องๆมีความสุข พี่คิ้วก็ดีใจมากๆเลยล่ะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณดิวเบอรี่ fruit pie เคลือบครีมกลิ่นผลไม้ สอดไส้แยมดิวเบอรี่ fruit pie พูลิสคริส Refreshing Mouth Spray พ่นปุ๊บ ยิ้มปั๊บ และของเล่นน่ารักน่ารักจากคิดโดแปซิฟิกเสาร์หน้าเราจะมีของเล่นอะไรมาให้น้องๆได้เล่นกันบ้าง ต้องติดตามกันให้ได้นะจ๊ะ วันเสาร์9โมงเช้าทาง Amarin Tivi ช่อง 34 สำหรับวันนี้มีความสุข cute ๆกันนะครับทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้
จะเป็นพื้นที่ของความสดใส เมื่อใดที่อยากมองหาความสุขใจ ตรงนี้นี่ไง
อ๋อต้องขอบคุณรายการ CUTE CUTE Family Club ช่องอมรินทร์ทีวีนะคะ ที่มีรายการที่ดีแบบนี้ให้เด็กๆได้มาแสดงออกความสามารถความน่ารักสดใสให้กับพวกเราด้วยค่ะ
เป็นรายการที่ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่ารายการนี้เป็นรายการสำหรับเด็กนะคะ ก็คือสนับสนุนให้เด็กๆ มาทำกิจกรรมกัน ได้รู้จักเพื่อนใหม่ ๆ เป็นรายการที่อมรินทร์ควรจะสนับสนุน แล้วก็ต้องขอบคุณรายการอมรินทร์ด้วยนะคะ ที่มีรายการดีๆ แบบนี้ค่ะ
ก็อยากจะให้ทุกคนมาดูรายการนี้เป็นรายการที่น่ารักมาก เหมาะกับแบบเด็กๆครอบครัว Family แม่ลูกเนี่ย คืออยากให้ลองดูมันจะค่อนข้างต่างจากรายการธรรมดาทั่วไปเนาะเหมือนเราเปิดโลกอะเปิดโลกว่าแบบเฮ้ยกิจกรรมให้ทำมีอะไรให้ทำมี อะไรใหม่ ๆ ให้คนพบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้ทุกคนลองมาดูลองเปิดใจดูสนุกมากเลยบอกเลย
เป็นรายการที่ดีนะครับ ให้เด็กมีกิจกรรมทำให้เด็กกล้าแสดงออก
แล้วก็ได้เจอเพื่อนใหม่ๆ กลุ่มใหม่ๆ
เชิญชวนมาร่วมรายการได้นะครับ
สำหรับผู้ปกครองคนไหนนะคะที่สนใจอยากให้น้องๆมาออกรายการง่ายนิดเดียวเองค่ะ แค่อัดคลิปวิดีโอแล้วติดแฮชแท็กใน TikTok นะคะ CUTE CUTE Family แค่นี้เองค่ะ ก็มาร่วมสนุกสนุกกับเพื่อนๆ แล้วก็ทีมงานได้ค่ะ
Q Q น่ารักที่สุดในโลกนี้ Q Q เรามาเต้นไปด้วยกัน Q Q ขอแค่ยิ้มให้กันทุกวัน Q Q รวมพลคนน่ารัก ที่แห่งนี้ จะเป็นพื้นที่ของความสดใส เมื่อใดที่อยากมองหาความสุขใจ
Amarin Tiwi.